ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีพี่น้องประชาชนตรงนั้นเลี้ยงกล้วยไม้เยอะนะครับปลูกกล้วยไม้นะปลูกไปปลูกมามันจะใกล้มวยสิครับมันจะตายราคามันตกต่ำอย่างที่เราทราบกันอยู่มีเกษตรกรท่านหนึ่งไปเปลี่ยนวิธีการปลูกอย่างอื่นเลยครับไปปลูกพืชไฮโดรโปนิกไว้งั้นนะแล้วก็ใช้วัสดุที่มีการปลูกกล้วยไม้นี่แหละครับไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยปรากฏว่าสร้างรายได้ดีมากสามารถคุ้มทรงธรรมพาไปดูเชิญเลยครับ
อิสริศและชนิดาสองสามีภรรยาในพื้นที่ตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีมีอาชีพปลูกกล้วยไม้แต่ประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้สวนกล้วยไม้ได้รับความเสียหายเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมผ่านพ้นไปต้องเจอกับปัญหาราคากล้วยไม้ตกต่ำต่อเนื่องหลายปีทั้งสองจึงเริ่มศึกษาหาข้อมูลเพื่อปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวประกอบกับช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีกระแสคนรักสุขภาพมากขึ้นจึงตัดสินใจปรับพื้นที่สวนกล้วยไม้บางส่วนทดลองปลูกผักไฮโดรโปรนิกพบว่ามีการเจริญเติบโตดีดูแลง่ายขายง่ายเป็นที่ต้องการของตลาด
ก็เริ่มจากเล่นอินเทอร์เน็ตอะครับ เข้าดู YouTube เข้าตามเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับ ก็เห็นเราเราผมเป็นเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว ก็ต้องหาอาชีพเกษตรกร ก็เลยดูว่าพอเข้าเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตก็ก็เลยเจอผักไฮโดรโปนิก ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยครับ แล้วก็มาลงมือทำจริง
Green Oak Red Oak เป็นผักยอดนิยมที่ลูกค้าออเดอร์เข้ามาต่อเนื่องที่สำคัญใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า วันในการปลูกตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงตัดขายทำให้มีรายได้หมุนเวียนเข้ามาต่อเนื่องขั้นตอนการปลูกเริ่มจากนำเมล็ดพันธุ์หยอดในฟองน้ำที่ชุ่มน้ำตากแดดทิ้งไว้ ห้า วันรดน้ำเช้าเย็นหลังจากได้ต้นอ่อนแล้วให้ย้ายไปอนุบาลถาดเพาะในช่วงนี้ต้องมีการใส่ปุ๋ยสูตร เอ บี เพิ่มสารอาหารเร่งการเจริญเติบโตเมื่อต้นอ่อนมีอายุ สิบห้า วันย้ายใส่ในท่อ พี วี ซี เจาะหลุมระยะห่าง สิบห้า เซนติเมตรจุดนี้ควรมีพลาสติก ยู วี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุมโรงเรือนเพื่อไม่ให้ต้นผักยืดที่สำคัญต้องมีการเดินระบบน้ำแบบไหลเวียนตลอดเวลาจากนั้นอีก สิบห้า วันจะย้ายไปลงโต๊ะที่เป็นแปลงสำหรับใช้ในการเก็บเกี่ยว สิบถึงสิบห้า วันก็ตัดขายได้หรือดูที่ขนาดของต้นผักหนึ่งต้นน้ำหนักประมาณ หนึ่งขีดถึง หนึ่งขีดครึ่งอันนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราเห็นบอกว่าเราได้มีการเอาของที่เราเคยใช้ในสวนกล้วยไม้มาประยุกต์ใช้มีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ มีท่อสองนิ้วมันเป็นระบบน้ำเก่า
โอ้อย่างที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือ
ใช่ใช่แล้ว
เคยเป็นท่อระบบน้ำเก่า
ใช่ฝังอยู่ในดิน
โอ้เราก็มาดัดแปลง
ใช่
แล้วมีอะไรอีกอย่างไฟนี่ก็เอาขวดน้ำเหลือใช้
ใช่แล้วขวดเอามาตัด
โอ
ทำ
้เท่ากับ
กันน้ำ
เราทำไงก็ได้ให้มันลดต้นทุน
ถูก เขาให้ดูก่อน
ชนิดายังมีการต่อยอดหาช่องทางการตลาดทางออนไลน์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เกษตรกรยุคใหม่ต้องมีการปรับตัว
ตามอย่างนี้เลยนะ
เพราะผู้บริโภคส่วนหนึ่งมีการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น นอกจากนี้ทางสวนยังมีการแปรรูปผักไฮโดรโปรนิกทำเป็นสลัดโรลบรรจุกล่องขายเพิ่มมูลค่าได้อีกทางหนึ่ง สามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน